ปีนี้ไม่ได้ตีปลาช่อนปลาป่าเลย แต่ปลาช่อนปีนี้ได้ใหญ่สุด3 โลอ่ะ แล้วไม่ใช่ได้โอ๊ยอะไรจิบปะ โหจิบนิ่มขนาดนี้ไม่กัดได้ไงวะ เห็นตัวเลื้อยลงไปเลย
ไม่ถอดธง
นี่ แม่ แม่ลูกขึ้น ไม่เอาได้ไงวะ ไม่ น้ำมันหมุนเพราะมันจิบ
มันน่าดูมันน่าแบบเดินที่ ไม่มีเลย เอาปลาแบบ ก็เออ ไม่มี จากคือต้นนี้ วาง
คือเราไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนไง นี่หัวเรือ เฮ้ยมึงลืมไวจังวะ
บอกเลยปลาแม่งบ่อยๆอยู่ที่มันไปเรื่อย
จำได้เลยข้อฝุ่นแค่เนี้ย แม่งดีที20แม่งไล่วันนั้นไล่ไปเรื่อย10 14 16ไม่เจอพอ20แม่งเดี๋ยวกระชากกระชากสุดท้าย กัดติดหลุด อุ้ย สะเทือนเลยตะกี้ นี่แม่จิบเนี่ย ใหญ่จัด กัดตะลึกเลยนะ14ตีสุดระยะ
ก็ปกติที่ตีมันตีมาเป็นก็ติดต้องก็
นี่ไง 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 ใส่นี่ไม่ธรรมดา ลง เอาคันหลบกันนะเดี๋ยวมัน เอาเฮ้ย สักที 5-6 โล 5 โลได้เฮ้ยเกินเว้ย เดี๋ยวลากมา เฮ้ย โอ้ย6 โลเว้ย เฮ้ย รอดแต่เช้า เฮ้ย yes 14กดสุดระยะบอกเลย ตัวแรกก็ มีไซส์แล้วเนี่ย ใหญ่อยู่ จะไม่ไต่ มากับไต่ตั้มนะครับไอไต่ขี้โม้นะครับ สวยมากตัวนี้ กัดดีที่14อ่ะลูกนิดเดียวแม่งกัดดีที่14อย่างลึกอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอทำการปล่อยมันก่อนนะครับ ลูกมันอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการปล่อยปลานะครับตัวนี้ ให้เข้าไปเลี้ยงลูกนะ ปลาจะแข็งแรงดีอยู่เพราะว่าตอนนี้มันยังเพิ่ง7 โมงเช้ามันยังไม่ร้อน โอเคเดี๋ยวปฐมพยาบาลเขาสักพักแล้ว ผมจะปล่อยแล้วนะครับ เขาขึ้นมาหายใจแล้วแหละ ไปหาลูกได้ นี่สวยงามบ๊ายบายเจอกันใหม่ ตรงนี้โล่งเมื่อกี้อัด ลอยเลย เห็นไซส์แล้ว
ล่างเลยตรงนี้มันก็มีร่อง
แล้วสียังแจ่มพ่นเมื่อคืนฝนก็ตก เราเปิดพัดลมเป่าคือไม่เน้นสวย เน้นสีสว่างไว้ก่อน พอพ่นเสร็จปั๊บแม่งฝนตกหนักเลย ไม้แรกไม้แรก เอา เอา เอา
โอ้อะไรกันเนี่ยไม่น่าโม้เลย
เฮ้ย
กำลังจะบอกไม้เดียวจอดไม่อยู่จริง
โอ้ย
แบบนี้แหละลุงก็แบบนี้แหละ
เนี่ยติดเก็บแก้มมาเนี่ย ตัวเบ็ดไม่ได้ง้างนะครับตัวเบ็ดยังอยู่ดี มันน่าจะโฉบแล้วเกี่ยวแก้มอ่ะ ดูตัวเบ็ดยังอยู่ปกติได้เก็บแก้มมา เฮ้ย สวัสดีครับกลับมาพบกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลากันอีกครั้งนะครับณตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็สายส่งข่าวมาว่าคอกเริ่มออกแล้วนะครับก็เลยมาลองดูว่ามันจริงไหมนะก็เท่าที่เห็นก็เจอเยอะอยู่นะครับคอกแต่คอกมันอะยังเป็นแบบ เล็กๆเลยอะเพิ่งเปลี่ยนจากหมัดดำมาเป็นแบบสีชมพูยังไม่แดงดีเลย มองยากมากแล้วก็ไม่ค่อยกัดนะครับที่สำคัญเนี่ยมันไปอยู่ด้วยกันในหุบเดียวอะหลายคอกมากผมไปเจอหุบเดียวอ่ะประมาณ โหเป็น10คอกเลยแต่ไม่กัด เพราะว่ามันไล่กัดกันเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็พักผ่อนสักแป๊บนึงแล้วก็จะออกไปตกปลาต่อนะ นี่ครับไต่ตั้มเดี๋ยวผมจะลงคอนแทคของไต่ตั้มไว้ให้นะครับลองโทรมาถามเขาได้ว่าเขาว่างไหมนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยว่างหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาติดหญิง
เล่นตัวครับ
เล่นตัวด้วยครับกว่าผมจะลงกับเขาได้เนี่ยต้องอ้อนวอน <laughs> ตั้มรับพี่ด้วยอันนี้ล้อเล่นนะครับอันนี้พอดีผมกับตั้มเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ตั้มยังเป็นวัยรุ่นเลยจนตอนนี้มันแก่แล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นที่พักนะครับเป็นแพของบ้านไต่ตั้มนะ ก็สะดวกสบายนะครับนอนหลบร้อนสบายหลบลมสบายเลย มาดูอุปกรณ์ที่ผมเอามาวันนี้กันดีกว่านะครับ ชุดแรกและเป็นชุดที่ผมใช้ตีบ่อยที่สุดก็คือ Kaleido Egoist 10 20 นะครับ จับคู่กับ Abu Revo Power Crank 5 นะครับ ตัวนี้ชุดถัดมาก็จะไว้ชุดเล่นผิวน้ำกับเล่นของใหญ่นะครับ ก็จะเป็น Kaleido Grand Cobra RS 10 30 นะครับ จับคู่กับ Abu Revo Elite 6 IB นะครับ อันตัวนี้จะเป็นรอบ 66 ก็เอาไว้เล่นพวกเหยื่อดำตื้น พวกกบและบิดอะไรพวกนี้ตัวนี้ตีดี ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็น Kaleido Super Stallion นะครับ ตัวเก่าจับคู่กับรอก Abu Revo Elite 7 IB นะครับ ตัวนี้จริงๆกะว่าจะเอามาปั่นพวก buzzbait อะแต่ยังไม่ได้ใช้เลยวันนี้เพราะว่าปลามันไม่กัดผิวน้ำนะครับ ก็เลยยังไม่ได้หยิบมันมาใช้เลย ก็ใช้อยู่แค่2คันนี้ ในบ้านมีแมวกี่ชีวิตหมากี่ชีวิตเลย อ่ะเมื่อก่อนเยอะกว่านี้นี่ เจ้าของไม่อยู่เจ้าของก็ ดูลุงแม่นต้มได้เยอะตั้ง3-4 ตัวไม่ใช่ ตีแบบไม่ต้องคิดอะไร น้องสายมอสยังอยู่ไหม เออ เดี๋ยวก็ขึ้นอยู่ทางนั้นนั่นน่ะ ใช่ ไม่รู้น่าจะใช่คอกเราแหละ นั่นมันไม่รู้หายไปไหนแล้วเนี่ย เข้าแล้วมั้ง ไม่รู้พี่ว่าคอกนี้ถ้าได้ตื้อกลับ มันอาจจะออกไปแล้วก็ได้ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย ก็บอกแล้วครั้งนี้ได้ตามมาโดน โอ้โห โอ้ยเงี้ยงเดียวแล้ว <laughs> โอ้ ก็แต่เงี้ยงเดียวสองเงี้ยงล็อกก็ หลุดยากนี่ไม่หลุดละ โดดแล้วนะครับตัวที่สอง ตัวนี้ไม่ใหญ่แต่ก็ เดี๋ยว ไม่หลุดล็อกติดอย่างนั้น ตัวที่สองเย่ กัดลิปไลเซอร์สีพิเศษเพิ่งทำเมื่อคืน แต่ตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงแล้ว พื้นมันร้อนมาก ก็เอาน้ำลดหน่อยนะครับเป็นการถนอมปลา วิธีนี้ใช้ได้กับปลาทุกประเภทนะ แล้วก็ รีบเอาขึ้นมา ปลดซะ แล้วก็รีบปล่อยเขาไปเขาจะได้ไม่ตายนะครับ เรามาดูปลาตัวที่สองของวันนี้กันนะครับ ตัวนี้ประมาณ2 โลกว่าๆ ตัวไม่ใหญ่มากตื้ออยู่สักพัก ก็ได้ตัว กัดลิปไลเซอร์110นะครับดำประมาณเมตรครึ่งจับคู่กับตัวเบ็ด Hunger Hook โอเคเดี๋ยวผมปล่อยละร้อนมากเดี๋ยวปลาตาย แม่คอกผมปล่อยทุกตัวนะครับถ้ามันไม่อาการไม่หนักจริงๆ แต่ถ้าเกิดอาการมันหนักเงี้ย เราก็เอากลับเถอะถ้าเกิดอาการมันหนัก ปล่อยไปเราไม่รอด แล้วก็ก่อนที่จะปล่อยอะครับเราก็ เอามาขังในสวิงสักนิดนึงให้มันขึ้นมาหายใจก่อน อย่าเพิ่งปล่อยลงไปเลยเดี๋ยวมันจะจมน้ำตายนะครับอย่างเงี้ยพร้อมออกแล้วเนี่ยสีสวยมากเลยตัวเนี้ย ลูกอยู่ไหนเร็วๆ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไป เอา ไม่ออกเดี๋ยวลงหม้อนะ ไปเอ้าสงสัยไม่อยากลงหม้อเว้ย ไป อยากลงหม้อก็ไม่บอก ใช่เราต้องนั่งเฉยๆ โอ้โหเบรกแน่นจัด
ผมกูก็นั่งมันมาแล้ว แล้วก็แบบ ไม่ดู
ยังกล้าพูดปลาก็จะกัด อะไรวะมันเดินแบบ
ไม่ครับไม่ดี มันก็เยอะ
บางที ลูกเล่นก็ใช้ไม่ได้ผล ไปแปะนู่น หืม หืม Action Cam มันเอาไปลุยน้ำเค็มยังได้เลย แต่น้ำเค็มก็ใส่เคสดีกว่า
ที่ห้องก็โปรนี้
มันก็คือ GoPro อ่ะ GoPro คือ Action Cam DJI ก็คือ Action Cam เหมือนกัน
โปรมาที่
GoPro คือชื่อยี่ห้อ คือกล้องทุกตัวกล้อง Action Cam ทุกตัวกันน้ำได้หมดแต่พอน้ำเข้ามันก็ไม่รับประกัน จริงๆ <laughs> อย่างเดิมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยบ้วนบ้วนบ้วน เห็นขึ้นน้ำปะ
ใช่
กบปลาต๊อบนี่พี่เอาไปตีปลาป่ากัดดีไป
เสียดายมากไอ้ขั้นมันลงเยอะมากเลย ไม่รู้มัน
บอกแล้วมันเอาเร็ว ก็เป็นไปได้ ไทยสวยอยู่นะ นี่นะเอาปลั๊กเอาบอลแดนลงวินโดว์นะบอกเลย ก็มันกัดไม่ติดนาที ตูมตูมตูมแล้วก็ อืม อืม ไม่ต้องลง กัดอะไรนี่10 30เอา เฮ้ย กัดได้ว่าโมเดล120ดูนะครับจากนักล่ากลายมาเป็นผู้ประสบภัยนะ